เขาจะ สร้างรังอยู่นะครับเนาะก็เป็นเหมือน รังนอนแล้วก็เป็นเหมือนกับ ชิงช่าของเขาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนครับผมกันดูนะครับเนาะเพื่อนๆ ก็สวยงามเนาะครับเนาะเพื่อนๆสวยงาม ก็นี่ก็เป็น แบบธรรมชาติเนาะครับเนาะผม สวัสดีครับ กระจาบเนาะครับเนาะรังนกกระจาบ อยู่ตามป่าเนาะครับเนาะอยู่ตามป่าพวกนี้เขาจะ อาศัยอยู่ตามป่าเขาปูเนาะครับเนาะนี่ จะมีสั้นๆเป็นรูอยู่นี่ก็จะเป็น แบบเหมือนเขา มาอยู่หลบฝนหลบแดดอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ที่เป็นรูๆสองรูแต่ส่วนยาวๆนี่ก็น่าจะเป็นรังเนาะครับเนาะเขาน่าจะ ทำรังนอนอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนครับผมเพื่อนเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ ของฝูงนกนะครับเนาะเขามาอยู่ตามป่านะครับเนาะ เขาจะอาศัยอยู่เป็น กลุ่มๆเป็นนะครับเนาะ เขาจะอาศัยอยู่เป็น กลุ่มๆเป็นอย่างนี้ หมู่นะครับเนาะอยู่เป็นหมู่กัน ก็ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะครับเนาะสำหรับนกพวกนี้ ปูเนาะครับเนาะนี่ จะมีสั้นๆเป็นรูอยู่นี่ก็จะเป็น แบบเหมือนเขา มาอยู่หลบฝนหลบแดดอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ อย่างนี้ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับเนาะมาชมรังนกกระจาบ ก็ขยายให้เพื่อนๆดูเนาะครับเนาะนี่ หมู่เนาะครับเนาะอยู่เป็นหมู่กัน ก็ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะครับเนาะสำหรับนกพวกนี้ ไม่ได้ไปอยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะตามบ้านนี่เขาจะเรียกนกกระจอกเนาะครับเนาะนกกระจอกอันนี้นกกระจาบ เพื่อนเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ ของฝูงนกนะครับเนาะเขามาอยู่ตามป่า ของเขา จะเป็นรังนอนเนาะครับเนาะ นี่ ยาวๆแต่ ส่วน ที่สั้นๆเป็นรูรังนก ก็จะเป็น รูปร่างลักษณะยาวๆเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นรังนอนเนาะครับเนาะเป็นรังนอน อย่างนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาดู รังนกเนาะครับเนาะนี่เขาเรียกว่ารังนก สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาดู รังนกเนาะครับเนาะนี่เขาเรียกว่ารังนก อย่างนี้ ที่เขาจะอยู่ตามป่า เขาจะมาสร้างรังอยู่ ในต้นไม้ในป่าลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็พากระจาบเนาะครับเนาะรังนกกระจาบ อยู่ตามป่าเนาะครับเนาะอยู่ตามป่าพวกนี้เขาจะ อาศัยอยู่ตามป่าเขา สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาดู รังนกเนาะครับเนาะนี่เขาเรียกว่ารังนก อูเนาะครับเนาะนี่ จะมีสั้นๆเป็นรูอยู่นี่ก็จะเป็น แบบเหมือนเขา มาอยู่หลบฝนหลบแดดอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่อูเนาะครับเนาะนี่ จะมีสั้นๆเป็นรูอยู่นี่ก็จะเป็น แบบเหมือนเขา มาอยู่หลบฝนหลบแดดอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ ไม่ได้ไปอยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะตามบ้านนี่เขาจะเรียกนกกระจอกเนาะครับเนาะนกกระจอกอันนี้นกกระจาบ กระจาบเนาะครับเนาะรังนกกระจาบ อยู่ตามป่าเนาะครับเนาะอยู่ตามป่าพวกนี้เขาจะ อาศัยอยู่ตามป่าเขาเพื่อนเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ ของฝูงนกนะครับเนาะเขามาอยู่ตามป่า ไม่ได้ไปอยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะตามบ้านนี่เขาจะเรียกนกกระจอกนะครับเนาะนกกระจอกอันนี้นกกระจาบ อย่างนี้ กันดูเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็สวยงามเนาะครับเนาะเพื่อนๆสวยงาม ก็นี่ก็เป็น แบบธรรมชาติเนาะครับเนาะรังนก ก็จะเป็น รูปร่างลักษณะยาวๆเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นรังนอนเนาะครับเนาะเป็นรังนอนโอม สวัสดีครับ เขาจะทำ อยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับรังเขาจะทำ อยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับรัง ก็พาเพื่อนๆได้มาชมเนาะครับเนาะชม รังนก ก็ ขยายเพื่อนๆที่เป็นรูๆสองรูแต่ส่วนยาวๆนี่ก็น่าจะเป็นรังเนาะครับเนาะเขาน่าจะ ทำรังนอนอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ ของฝูงนกนะครับเนาะเขามาอยู่ตามป่า ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับเนาะมาชมรังนกกระจาบ ก็ขยายให้เพื่อนๆดูเนาะครับเนาะนี่ กระจาบเนาะครับเนาะรังนกกระจาบ อยู่ตามป่าเนาะครับเนาะอยู่ตามป่าพวกนี้เขาจะ อาศัยอยู่ตามป่าเขากันดูเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็สวยงามเนาะครับเนาะเพื่อนๆสวยงาม ก็นี่ก็เป็น แบบธรรมชาติเนาะครับเนาะเพื่อนเขาจะทำ อยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับที่เขาจะอยู่ตามป่า เขาจะมาสร้างรังอยู่ ในต้นไม้ในป่าลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆ ก็พักเขาจะ สร้างรังอยู่เนาะครับเนาะก็เป็นเหมือน รังนอนแล้วก็เป็นเหมือนกับ ชิงช่าของเขา ก็พาเพื่อนๆได้มาชมเนาะครับเนาะชม รังนก ก็ ขยายเพื่อนๆ ไม่ได้ไปอยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะตามบ้านนี่เขาจะเรียกนกกระจอกเนาะครับเนาะนกกระจอกอันนี้นกกระจาบ ไม่ได้ไปอยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะตามบ้านนี่เขาจะเรียกนกกระจอกเนาะครับเนาะนกกระจอกอันนี้นกกระจาบ อย่างนี้ ที่เป็นรูๆสองรูแต่ส่วนยาวๆนี่ก็น่าจะเป็นรังเนาะครับเนาะเขาน่าจะ ทำรังนอนอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆเขาจะ สร้างรังอยู่เนาะครับเนาะก็เป็นเหมือน รังนอนแล้วก็เป็นเหมือนกับ ชิงช่าของเขาของเขา จะเป็นรังนอนเนาะครับเนาะ นี่ ยาวๆแต่ ส่วน ที่สั้นๆเป็นรู อย่างนี้ อย่างนี้ ที่เป็นรูๆสองรูแต่ส่วนยาวๆนี่ก็น่าจะเป็นรังเนาะครับเนาะเขาน่าจะ ทำรังนอนอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆ ไม่ได้ไปอยู่ตามบ้านเนาะครับเนาะตามบ้านนี่เขาจะเรียกนกกระจอกเนาะครับเนาะนกกระจอกอันนี้นกกระจาบ เป็นหมู่เนาะครับเนาะอยู่เป็นหมู่กัน ก็ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะครับเนาะสำหรับนกพวกนี้ เขาจะทำ อยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะสำหรับ สำหรับ รังนกเนาะครับเนาะเพื่อนๆก็เขาจะอยู่ ในป่าสำหรับนกพวกนี้เขาจะอยู่ตามป่าที่เป็นรูๆสองรูแต่ส่วนยาวๆนี่ก็น่าจะเป็นรังเนาะครับเนาะเขาน่าจะ ทำรังนอนอยู่ลักษณะนี้เนาะครับเนาะเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆ พามาดู รังนกเนาะครับเนาะนี่เขาเรียกว่ารังนก รังนก ก็จะเป็น รูปร่างลักษณะยาวๆเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นรังนอนเนาะครับเนาะเป็นรังนอน สำหรับ รังนกเนาะครับเนาะเพื่อนๆนี่ ก็เขาจะอยู่ ในป่าสำหรับนกพวกนี้เขาจะอยู่ตามป่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนครับผมอย่างนี้ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับเนาะมาชมรังนกกระจาบ ก็ขยายให้เพื่อนๆดูเนาะครับเนาะนี่ เขาจะ สร้างรัง